นี่เป็นภายในซอยในหมู่บ้านนะครับ สังเกตว่าน้ำท่วมแล้ว ผมอยู่ท้ายซอยสุดฮะ ตรงข้างหน้าเลย โอ้น้ำเยอะมาก ครึ่งล้อรถกว่า ชาวบ้านกำลังพยายามที่จะ ป้องกันนะฮะ นะครับ สังเกตว่าน้ำเนี่ยเริ่มเข้าไปในบ้านของแต่ละบ้านแล้วนะครับ น่ากลัวมาก ครึ่งน่องครับ ครึ่งน่อง โอ้โห น้ำเยอะจริงๆ ด้านหน้าเป็นไง ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันนะ บ้านหลังนี้พยายามเอาฟิวเจอร์บอร์ดมากั้นนะ แต่รู้สึกจะเอาไม่อยู่ บ้านนี้ล้มเห็นเห็น โอ้โห เยอะจริงๆฮะ วันนี้วันที่ สามสิบ ตุลาคม โอ้โห นี่คือในซอยหนึ่งนะที่ผมอยู่ ตอนนี้จะเป็นซอยกลาง ซอยกลาง สังเกตว่าในหมู่บ้านเนี่ย ท่วมจนจะหมดอยู่แล้ว ท่วมไม่ใช่ท่วมจนจะหมด ท่วมหมดแล้วนะฮะ ท่วมหมดแล้ว โอ้โห ไม่ไหว ไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้มาก่อนนะฮะ ซ้ายขวาหน้าหลัง ท่วมทุกทิศนะฮะ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะนะครับ เฮ้ย อ้าว อ้าว เมื่อกี้มีรถดับนิดนึงฮะ เล่นเอาเสียวๆเลยทีเดียว โอ้โห ทนกันอีกนิดฮะ อีกนิด อีกนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะพ้นกันละนะ นี่ตาตายายๆนั่งกันอยู่ ถังขยะนี่ก็ลอยแล้วฮะ โอ้โห ดู อันนี้เป็นแฟลตภายในหมู่บ้านนะฮะ ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน เรียกว่าตอนนี้ทุกทุกคนเนี่ย โอ้โห ในหมู่บ้าน เจอหมดทุกคนฮะ นี่มอเตอร์ไซค์ข้างหน้านี่ โอ้โห มากันครึ่งคัน ใจกล้ามาก ที่มานี่จะมาขยับรถนะไม่ใช่อะไรโอ้โหน้ำเยอะเยอะจริงๆนี่โอ้โหเล่นเล่นพายเรือกันแล้วนะฮะ พายพายเรือกันแล้ว ได้ไหมครับอยู่ โอ้โห มานี่มาขยับเอาติดโดยเฉพาะนะฮะเอาติดยังอยู่แต่คงต้องขยับแล้วงั้นไม่ได้แน่นะฮะ ก็จบการรายงานแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ